นะว่าพี่จะพาไปไหน
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแลเองไปกับพี่เถอะ
ไม่รู้เหมือนกันก็จะ เลไล
จะจะทำไมหน้าเหมือนกันเล่า
ไม่เอากูไม่เปลี่ยน ยังไงให้ตายกูก็ไม่ยอมกูไม่เปลี่ยน
มึงมันมึงมันมุ่งซะแล้วไอ้ขวด
กูก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
หนูจะเลือกใคร ถ้าเลือกเขาว่าสบายอยู่กับพี่มีแต่ความลำบาก
อ้าว
เอา
ให้น้องเขาไปเจอคนดีๆเถอะขวด
เล่นไร
จะเลือกใครฮะ ชอบเปล่าชอบชอบแบบเจ้าชู้หรือชอบแบบไม่เจ้าชู้อะเลือกเอา และคิดกันเอาว่าใครเจ้าชู้ใครไม่เจ้าชู้
เออ
เธอเธอรู้ได้ไงว่าฉันเจ้าชู้
ทำไมเจ้าชู้คุณแผนจะเอาลูกมึงไปแขวนเลยขวด
พี่ถ้าหนูอยู่กับพี่หนูจะร้องไห้หรือเปล่า
เชื่อพี่ถ้าหนูอยู่กับพี่นะพี่รับ
ไม่ พี่ขวดอนุวัน
อ่ะเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
ทิ้งกันเนี่ย
พี่ไม่ต้องให้ผมเอาไม่ไม่ต้องติดพี่ให้เอาไป อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
เก็บไว้เก็บไว้
ใจถึงซะแล้ว
ร้องไห้เหรอ
อ๋อ
ไม่ทำ
คล่องมากเลย
ไอ้ไอ้
ทำแบบนี้บ่อยเหรอ
มันก็อย่างนี้นะ
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เห็นหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวก่อน
เรไรแฟน
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนไหนพี่หงฟ้าเล่า
ฉันเนี่ย
นี่แฟนมึง
อ้าว
สุภาวดี
ก็
เปล่าเรไรมาหาพี่เนี่ย
เฮ้ยจะไปหาได้ไง
พี่นี่แหละหงฟ้า
เฮ้ยหน้ามันหน้ามัน
สุภาวดีเธอจำพี่ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเนี่ยนี่ของใครเป็นของใครเนี่ยเออเปลี่ยนคู่เถอะ
เออ
ไอ้มึงยังไงเนี่ย
ไอ้กาขาว
ฉันจำไม่ได้ฉันจำไม่ได้อะพี่
ผมอะ
โอ้โห
อย่าไปยอมมัน
เฮ้ยพ่อน้องขวดกับน้องไอ้เนี่ยศรรามเนี่ยคล้ายๆกันเลยเนาะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เออ ทำไม
เหมือนกันเลยรูปร่างหล่อเหมือนกันเลยอะแต่
เหมือน ยังเหมือนยัง
เออ
ไอ้ขวดมันสู้ศรรามไม่ได้
สู้ไม่ได้ตรงไหนวะ
ที่มึงไม่มีอันจะกินเหมือนเขาอะ
ไอ้เวรมึงก็พูดซะตรงเลย
เหมือนมากเลยนะหน้าดูดิ เหมือนยังก็
เป็นไง
แผะกับแกะ
แพ้กะแก
เออ
ไอ้
นี่มานี่เรไรมาหาพี่
เฮ้ยจะไปได้ไง
ไอ้
เฮ้ย
เล่าเฮ้ยเดี๋ยว
สุภาวดี
เดี๋ยวก่อน
มาดิ
แฟนของเธอ
เข้าตำราแล้วน้องขวด
โกหกฉันเหรอเนี่ย
ใครก็ได้ น้องขวดใครก็ได้
มึงไม่ต้องพูด
กูเชียร์มึงอยู่พวกมึง
ขอขอให้ได้ขอให้เป็นคนเถอะ
สุภาวดีเธอจะมาโทษฉันไม่ได้
เออ
ก็เพราะว่ากาขาวแฟนของเธอมาสวมรอยว่าเป็นฉันและพาแฟนฉันมาที่นี่พาไปทำไม่ดีไม่ได้หรือเปล่า
แล้วก็ไปบอกด้วยว่าโจรฆ่ากูตาย
ฮะ
หมายความว่ายังไง
ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ก็เพราะไอ้นี่แหละ
พี่เขาหลอกว่าอะไรเขาหลอกว่าจะพาไปดูหนังใช่ไหม
ใช่
หรือเขาหลอกว่าจะพาไปกินข้าว
เขาผ่านสองอย่างเลย
โอ้โห
มึงไปเล่าให้มันฟังใช่ไหม กูบอกแล้วอย่าเล่าให้น้องฟัง
ไอ้กาขาว
เรื่องมึงไม่ต้องมีใครเล่าหรอกเดี๋ยว
มึงเป็นใครกันวะ มึงคิดอะไรกันแน่
แกจำไม่ได้เหรอเพราะแกนี่ไงไอ้หงฟ้าเกือบทำให้ข้ากาขาวถูกฆ่าตาย
เดี๋ยวพอ
ฉันไปทำอะไรให้เองเดือดร้อน
ใจเย็นเนี่ย
อย่ามาพูดมั่วด้วยแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ฉันถูกจับตัวไปมีคนมาจับตัวไปหาว่าฉันหนีการประหารเขาก็สั่งฉันลอยแพแต่หากแม่ฉันไม่ไปช่วยฉันตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนะพี่
จะบอกไว้นะ
เดี๋ยวหน้าเหี่ยว
เดไรเนี่ยฉันรักสุดหัวใจ แต่ว่าเองเป็นใครมาสวมรอยว่าเป็นกูหงฟ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องได้เห็นดีกัน
พี่หงฟ้า
ถ้าอย่างนั้นเข้ามาเลย
นี่อย่ามีเรื่องอะไรกันเลยนะไหนๆขอร้องพี่หงฟ้า
แล้วก็เมตตา
กลับบ้านเถอะพี่
เราบอกกาขาว ผู้หญิงข้างๆ
ทำไมวะ
เอ็งนั้นข้าเคยนั่งนอนเคลียร์
จริงเหรอเนี่ย
เขาเคยให้ข้า
ทำไมทำอย่างนี้
คุยเคียร์
อ้าวตายแล้ว เขาเป็นคนรามก็ยอม
ยอมจ้ะ
อ้าว
พูดเล่นไม่จริง เขาใส่ร้ายฉันอย่าไปเชื่อเขานะ
ไอเนี่ยแค่เคลียร์นะไอ้นั่นไม่เคลียร์เลยนะ
ทำไม แล้วไม่ได้พูดอะไรอ่ะพี่
เออไอไอ
ไม่อะไรนะ
ไอเนี่ยไม่เคลียร์เลยนะ
คณะเดียวกันต้องเชียร์ที่จะเออ
นิสัยใครยังไงกูจะบอกเขา
เขาเคยให้ข้า คุยเคีย
พี่
แล้ว คลอเคลียเคียงคู่ เพื่อช่วยไม่ได้ สุภาวดี นั้นยอมให้พี่ กอดจูบ
มันก่อนมันจูบด้วยเหรอ
เอ๊ะ ว่าอะไรนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นอะไร
แค่แบบว่าพูดให้เขาหมั่นไส้เฉย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
อืมแป๊บเดียวนะ
ใช่
ทำไมเขาดูน่ารักกันจังวะ
แต่เรามันแก่แล้ว
อ้าว
อย่าเรียกว่าแก่เจ๊
ทำไมอ่ะ
เรียกว่ามีอายุ
เพราะช่วยไม่ได้ สุภาวดี เขาเคยให้พี่ชายชม
ไม่จริงนะจ๊ะ
แล้วเคยกอด กันกลม ลูกหน้าลูกผม แม่หนู
โอ้โห
บอกไอ้หงฟ้าอย่ามาคุยฟุ้ง
ช่วยไม่ได้
ตอนเองลงเข้ากรุง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แดนไกล ข้าก็เคยหลอก
นี่
เรไร
โอ้โห
เพราะเธอนั้นก็ไม่เคยรู้
นี่ไม่ใช่คนแรกนะเนี่ย
หมายความว่ายังไงพูดต่อ
ใจเย็นๆ
เธอฟังอยู่
อย่าไปทักมันที่มันลืมตัวได้ไง
จริงหรือเปล่า ทำจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะใดๆ
คิดว่ากาขาวตัวข้า นั่นคือหงฟ้าผู้เป็นแฟน
ใช่นะสิ
เธอยอมให้ควงเกี่ยวแขน
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอ
อะไรจ้า
ชั่วจริงๆเลยชั่วจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้หนูหนูค่อยๆลูกไอ้ควรไปทำอะไรมาเซเลยมึงเนี่ย
แล้วไม่เปลี่ยนเลย
กระดานมันโยก
ไม่โยกแล้วมึงไม่มีแรง
เธอยอมให้ข้า
อะไร
เกี่ยวแขน เธอก็ไม่ หวงแหนหัว หู
ลุ้นมากจะร้องว่าอะไร
พ่อข้าเคยจับเคยจูบ
ตรงไหน
ข้าเคยลูบเคยคำนับตั้งแต่เช้า
จริงหรือเปล่าล่ะพี่
ยันค่ำ
ยังไม่มีกลิ่น
พี่ก็ยังขยำนางอยู
โอ้โหไหวเหรอมีแรงพอเหรอ
่
ฮะ
เดี๋ยว
เช้ายันค่ำอ่ะ
เดี๋ยวว่าลุง
แรงเหลือเหรอ ฮะพี่
มันต้องลอง
เดี๋ยวว่าลุง
ไอ้โก
เอ้า
หก ตลกเล่น วันนี้ได้เห็นดีร้าย
ฝีมือเองแน่สักแค่ไหน จับดาบ
อย่ามีเรื่องเลยนะพี่นะ
วิ่งใส่เข้าสู
ใจเย็นก่อน
้
สู้กับหงฟ้า เอ็งตายฟรี
กาขาวก็มีดีให้ดู
เดี๋ยวฟ้า
พี่จะจัดการเอง
ตายแล้ว
มันมากอดจูบลูกคำเลไลพี่ยอมไม่ได้
ยังไงฉันก็ยอมไม่ได้ มันทำให้ฉันเกือบตาย
ไอ้กาขาว
วันเนี้ย
กลายเป็นศึกสายเลือดระหว่างหงฟ้ากับกาขาว
เข้ามาเลย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น และในขณะนั้น กาขาวก็มาถึง
ใจเย็นก่อนอย่า อย่าอย่า
เฮ้ยถลักนกมาด้วยวิ่งออกมาครึ่งนึงแล้วกูเห็น
ไม่มีใคร
อย่าทำให้หงฟ้า
เลไล
เลไล
บอกว่าอย่าทำให้หงฟ้าไง
พี่นี่แหละหงฟ้าเลไลจะไปช่วยมันทำไม
ช่วยด้วย
เอาเหรอ
พี่
เป็นอะไรหรือเปล่า
ตายแล้ว
เข้ามาเลย
เอาตัวแล้วนะพี่ออกไปหมดแล้วเนี่ย
อย่า ไป ตายไปเถอะ สุภาวดี พี่อยู่นี่
แล้วมึง
เอ้า เธอต้องช่วยฉันจะเป็นแฟนฉัน
นี่ นี่
นะครับกูบอกแล้วว่าคนไม่หนีเพราะงงเรื่อง
วันเนี้ยยังไงก็แล้วแต่แกกับฉันตายไปข้างนึง
เข้ามา
ใจเย็นก่อน
และในขณะนั้นหงฟ้ากาขาวก็พาอภัยธิราชเดินทางมาถึง
แม่
โอ้โห
แม่
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้
แม่จ๋า
เดี๋ยวลูก
เดินไม่ไหวแล้วไอ้เท่ากู
ปกติจะทำตัวเองก็จะแย่เลยลูกต้องแบกรถถังมาอีกคันเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวแม่แม่พาใครมาเนี่ย
เดี๋ยวลูกใจเย็นก่อน
ผู้ชายคนนี้
ใจเย็นๆนะลูกนะ
ผู้ชายคนนี้ไงครับแม่ที่ว่าสั่งตัดหัวของฟ้านะครับแม่
ตอนเนี้ยเจ้าสองคนจะฆ่ากันไม่ได้เพราะว่าเจ้าสองคนน่ะเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันเหรอ
จริงลูก เป็นความจริงลูก แม่จะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ลูกฟังเอง